บินแล้วมันไม่ได้โอ้
โอเค เออ
ไม่เห็นไม่เห็นสวย Battlefield เลยเกมอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยพูดมากกูลงงี้เลย
ไอ้ไม่เห็นสวยเหมือน Free Fire กูเลย
<laughs> โอ้อุ้ยกูร้องอ่ะอุปะ กูร้องอ่ะพูดเลย
เหี้ย ไม่เห็นสวยเหมือน อาร์ วี กูเลย
เหี้ยพูดเดี๋ยวมันด่า
อย่า
ไอ้โหดนะมึงไอ้เหี้ย
เปิดดราม่า ดังเลย
ดัง ดังเพราะดราม่าไอ้เหี้ย ดังเพราะ
เดี๋ยวใครยังไม่อยากดังแนวนั้น
ดังเพราะมีเด็กมาไล่ด่าเพราะมึงด่าเกมรักมันไอ้เหี้ย
เออไหลยืดแล้วยุดยุด
<laughs> ไม่มาถึงหรือเปล่าวะไม่น่าถึงก่อน
เบียร์ได้แล้ว
หารถก่อนหารถก่อน ไปเจอรถเจอรถครับมอไซค์เปล่าวะ โอ้รถไกลเกินว่ะ
มึงลงไหนวะน่ะ อ๋อตรงนั้นเหรอ
ตรงนั้นน่ะมีรถเฮ้ยบ้านข้างหน้าดีกว่าวะ
กูรอด ไหนตรงตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้ตรงข้างหน้าอยู่นี่
อ๋อเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปเรื่อยไอ้สัส
ไม่มัน mark ไม่ตรงไอ้เหี้ย mark ไม่ตรงครับน้อง อย่าด่าพี่
ขอโทษกูดิขอโทษกูดิ
ไม่ขอโทษครับ ไอ้พี
เย็ดแม่
โอ้โหแล้วมึงดูวง เออวงดีอยู่ ไอ้เหี้ยเปิดมาแม่งอยู่นอกวงเลยสัสเกือบแพ้แล้ว
อู้
โอ้โหแฉลงไอ้เหี้ย
แพ้อะไรเหี้ย
ไอ้ชีส
เนื้อบอกเนื้อบอกจะไม่ได้พับจีนะ ไอ้กูเพิ่งมารู้ตัวไอ้
กูยังหาเกมแทนไม่ได้เลยพี่เยอะ
อย่าว่าแต่มึงเลยกูยังขี้เกียจหาเล่นเลย
กูตอนนี้กูเล่นเกมใหม่ออกมาอยู่ไอ้เหี้ย
ติด Arknights Endfield นะครับทุกคนดูดิ
นี่มันเพลินเนาะมันเพลินกูเผลอ
อารมณ์มือเดียวเหมือนกับนิเกะออกมาใหม่ๆนั่นแหละ
แม่งทีแรกกูว่ากูอยากกลับบ้านตอนประมาณสามโมงครึ่งอะไอ้เหี้ยคนไม่อยู่ฝึกงานไอ้เหี้ยแม่งรอไปแม่ง สามโมงสี่สิบไอ้เหี้ยเกือบสี่โมงไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เดินเดินสำรวจโลกอยู่ กูว่าเล่นหมดนะ เกนชินบูตลิงเหี้ยอะไรแม่งพวกนี้มันด่ากันทำไมวะ
มันก็ดูการันตีของมันนี้
ไอ้นี่มันอคติอะมันก็ ตีกันไปอย่างนั้นกูเล่นสองเกมกูกูว่าขับแล้วมันด่าเป็นด่า
มึงจำไม่ได้กูเลิกไปเป็นปีนะครั้งนั้นนะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูว่าเล่นทั้งสองเกมกูเบื่อเกมไหนกูก็แค่เปลี่ยนไอ้
กูพื้นที่เยอะไงแต่กูขี้เกียจขี้เกียจหาเล่นเบื่อ
เออเบื่อกูก็เปลี่ยนนี้นะเกมไหนกูเกลือกูก็แค่เปลี่ยนนะ
แต่กูเกลือกลัวทุกเกมไงเหี้ย
<laughs>
กูเลือกอะไรได้บ้างไอ้เหี้ย
เหี้ย มึงก็เปิดได้ไปก่อนดิกูก็ฝืนได้เนี่ยก็ดวงดีอะช่วงหลัง
มันมีเกมเดียวที่รักกูเท่านั้นอ่ะ บาลดัส
โอ้
<chuckles>
ยไว้
ทุกคน Baldas เป็นเกมที่น่ารักมากเลยแหละ ทุกคนก็ลองไปชิมดูนะครับ
คือ ขอโทษดิ ไอ้เหี้ย
มันเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเด็ก
ไอ้เหี้ยมันเพสตูนในเวียดนามมันแบนแล้วนะไอ้ เอ้ย พูดงั้นพูดงี้ไอ้เหี้ย โดนแบนแล้วมึง ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
เฮ้ยมันไม่ขนาดนั้น มันไม่ขนาดนั้น
ไม่จริงได้ไง
มันไม่ขนาดนั้น แต่ก็ขนาดนั้นเลยอะ
เออ
มันยังไงอะ
โดน
มัน มันวาบหวิวแล้วกันอะ ใช้คำนี้แล้วกัน
มึงก็ดู skin หัวแดงที่กูได้มาตั้งหน้าล็อบบี้ปุ๊บแม่งมินิเกมเด้งขึ้นอ่ะไอ้เหี้ย
<chuckles>
เออ
มันเด้งสู้เลยนะเว้ย ระวังนะ ระวังมึงเด้งสู้
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาเซ็นเซอร์ออกไอ้เหี้ย
<chuckles> แต่กูว่าไม่นานหรอก
พูด
อีกเวอร์ชันหนึ่งกำลังจะออก
เวอร์ชันโหลดในเว็บเอาไอ้เหี้ย
เออ
มีสองเวอร์ชันนะ
ระวังนะ
ไป store กับ
มันมี
เว็บไอ้เหี้ย
แต่ เออ แต่ของญี่ปุ่นมันทำมาแล้วนะ สอง เวอร์ชัน
เฮ้ยจริงเหรอ
เกมอื่นนะ เกมอื่น เกมอื่น ฮั่นแน่ ไอ้เหี้ยนี่
กูทำจริงกูพูดจริงกูเล่นจริงอ่ะ
อืม ระวังนะ ระวังพวกพี่ไปโผล่ในเกมนั้นนะ เทพซ่ากับ Overdose อยู่ในนั้นน่ะ
พิมพ์ชื่อดู
ชื่อชื่อ ชื่อคุ้นจังวะ ใช่พี่ไหมครับ ใช่พี่ไหมครับ <chuckles>
ไอ้เหี้ยแม่งอยากเล่นเกมนี่
ไม่ได้แอบไอ้เหี้ย แค่มันโผล่ใน Steam ไม่ได้เฉย ๆ หรอก
โอ้ยเป็นเป็น Steam โอ้โหเสียดายว่ะ
โอ้ มึง มึงส่งเกมเหี้ยนั่นมาให้กูดู กูจะเป็นบ้า
เหี้ยมันโอ้แค่หรือยังไงวะเขาต้องเขาต้องการ rate สิบสองใช่ไหม rate สิบสองใน Steam อ่ะ เหี้ยมึง rate สิบสองได้ไงเหรอ
<chuckles> มันมีเยอะกว่านั้นอีก <chuckles>
แทงเข้าไปในเกมตาทุกวาวเลย
ถ้ามึงโดนดึงเข้าไปใน loop นั่นน่ะ มึงจะฮาไม่หยุดเลยแหละ
เออดูวิธีก็มา
เออ เออ
พูดเรื่องเกม
มึงก็ดูน้องเฟียสพวกมึงดิ
พูดเรื่องเกมอะไรวะไม่รู้จัก
เออ เกมอะไร เกมอะไรไม่รู้ว่า พูดไปงั้นแหละ
เออ
ไอ้เกม F เอฟ เอ็ม อะ เอฟ เอ็ม อะ พอคิ พูดแค่นี้แล้วกัน <chuckles> แม่งส่งมาให้กูจ้ะ
เออ
กูจะบ้า
เออ เฮ้ยอะไรวะอ๋อซีซั่น
เฮ้ย กูตกใจหมดนึกว่าคน
เฟนนอล
มีรถแล้วนะ
มีด้วยแล้ว
อืม รถตู้ลุงหนอน
นี่
เอ๊ย รถส่งผักสิ
ตัวส่งมาอ๋อ รถกระบะญี่ปุ่นเลยที่
เออ ที่แม่งคว่ำแล้วแม่งไปไหนไม่ได้เลยอะ
ไหนมาดูนี่กระบะญี่ปุ่นหรือเปล่า อยากให้โอ่งแดงแม่งซ่อนได้
<chuckles> มึงจะเป็นบ้านผีปอบเหรอ?
เออเฮียแม่งอยู่หลังคาคนแม่งซ่อนสิบยี่สิบคนไหน
ตอนเด็กไม่ดูไม่คิดอะไรหรอกไอ้เหี้ยตอนโตมาเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรวะ
แม่งแม่งเขาขุดหลุมไว้มั้งไอ้เหี้ยกูไปดูเบื้องหลังนะตอนกูอยู่ปห้าปหกมั้งไอ้เหี้ย ไปดูเบื้องหลังอ่ะกูกูเพิ่งเข้าใจไอ้เหี้ย
เหี้ยอยู่ยี่สิบกว่าคนเพ้อเจ้อ
กูนั่งดูมายากลเฉลยอ่ะไอ้เหี้ยกูว้าวอ่ะไอ้เหี้ย
เออมึงคิดออกได้ไงว่าคนคิดนะ
เฮ้ยกระบะญี่ปุ่นเฮ้ย
<laughs> จะว้าวทำเหี้ยอะไรเจออะไรแล้ว
เหี้ยแบบ ไปเลย
มี scope อะไรมี scope อะไร
สโคปสี่ไม่สโคปหกอ่ะ
เปล่า
เออ เรียน
เปล่า
เรียนลั่น
มามามาละ
ย้ายบ้านย้ายบ้านวงวงบีบแล้ว
เออวงไกลอยู่รถเหี้ยนี่ มึงว่าเขาจะเอาเราไปกินไหมวะ ตกใจหมดคิดแม่
เดี๋ยวตรงนาแดนนี้
ว่าจะมีตัวอะไร จะมีตัวอะไรดึงเราไปไหมวะ
ไม่มีหรอกเฮียสะพานนี่แม่งดักดีไหมที่มันดักเราอะ เอาไหม
ไม่เอาไม่ชอบดักไม่ชอบ
ดักทีไรต้องตายตลอด
เออแม่งเขามาได้สวนคืนแม่งเน่าคารู
เฮียทีแรกยิงหนึ่งคนนะแม่งโผล่มาอีกสามคนไหนเฮีย
เราไปส่งไหนดีวะเนี่ย
ผมไม่รู้อะครับนะครับ
ถึงถึงแยกหน้าเลี้ยวขวานะ
เออ
แล้วก็ขี่ตรงไปเลย
เฮียตกใจหมดไอ้เฮียมันกระดาษอยู่นึกว่ากระสุน
เฮ้ย น่ากลัวไอ้เหี้ย
นะ อ๋อ หัวใช่ไหมหัว
เออใช่แยกหน้าเลี้ยวขวา
โอ้โห ระบบเลี้ยว
ไอ้เหี้ยดีนะไม่คว่ำ มึงว่ามึงว่าจะโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน กูเจออีกคันแล้วว่ะ
ไม่เอา
แม่งก็จะยิงทิ้งไม่ยิง
เปลืองกระสุนเนี่ย
โอ้โหไม่ยิงกันเองครับ
ไม่กูจอดรถไปยิงแบบแล้วก็ตายตลอดกระสุนไม่มี
เฮ้ย เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ได้ได้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูตกใจหมดไอ้สัส เดี๋ยวตกใจหมดนึกว่าโดนจริง
แม่งเหยียบตีนกู
เดี๋ยวกูนึกว่าโดนยิง กำลังวิ่ง
รุ่นใหญ่
กำลังวิ่งขึ้นรถเลยกู
<laughs>
เฮ้ยยิงยิงเลย เฮ้ย
ว่ามีไหม
มาข้างหน้ามีแน่นอน เห็นไหม
มีเหรอ
ตกใจ แกบ้านเนี้ย
ตอนนี้เมืองใหญ่นี่เมืองใหญ่เมืองใหญ่
เฮ้ยดูมันกลัวไอ้
ไม่ได้กลัว
โอ้ย โอ้ยรถพังรถพัง
หาเหี้ยเกียร์สูง
ดี เฮียนั่งรถรถตดไอ้เหี้ย
เกียร์
แม่งตด
เออ เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายไป
ไม่ไม่ขัว
ไปขวาพ่อมึง
เออวะ
เออ
ไอ้เหี้ยกู
นี่นี่ น้องเฟียสกับเต้าหู้เขา
เออกูมืออาชีพไอ้เหี้ยแต่ผมเต้าหู้อย่าปวดท้องนะไอ้เหี้ย
โดนเบนฉกรักพ่อ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งรถพี่มันคันเก่าอ่ะดิ แม่งสู้รถเบนซ์เขาไม่ได้
เหี้ยสาวไม่กินแต่ผู้ชายกิน
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรครับตกใจอะไรครับน้องพี
ใจว่าเปิดไฟ
เตรียมเตรียมเตรียมได้เตรียมได้กูเจอรถเจอรถไม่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 
รถพังไอ้เหี้ย
ไม่ธรรมชาติเปล่าวะ
รถพังรถธรรมชาติ
เอธรรมชาติ
ไอ้เหี้ยนี่ระแวงไปหมด
<laughs> อ้าวไอ้เหี้ยมันขี้แฮมอ่ะไอ้เรื่องระแวง
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่มีใครวิ่งเลยพี่แล้ว <laughs> เฮ้ยสโคปหก
มิสเตอร์โอลิมเปีย
นี่พี่วิ่งสโคปหกแล้ว
เออดีใจด้วยครับเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้
<laughs> ไอ้เหี้ยมันแช่งกูไว้
กูก็จะตายตามมึงไปไอ้เหี้ย
โดนเลย เฮ้ยแม่งเกิดระเบิดมาดีกว่าแม่งพี่เล่นระเบิดกูเล่นด้วยดิ
ไอ้เหี้ยพวกเล่นเป็นนะอย่างแม่นนะโคตรเบื่อเลย
เออ ไอ้เจแม็กเทพว่ะ
ใช่ไหมแม็กเทปใช่ไหม
แม็กยี่สิบนัด
อะไรอ่ะ อืมคิดเอง เฮ้ยมันยิงกันวะ
แต่เรา แคมป์ก่อนไหมแคมป์ก่อนไหมเราที่แคมป์อยู่
คนยิงกันอ่ะ
เราที่ขนาดดีกว่า แม็กกูกระสุนโอเค
ขี้ขาดหรอกกู แต่กูขี้ไม่ออก
ไอ้กุญแจกุญแจลับนี่แม่ง
มันต้องไปหาทางลงอะดิ
เออ
ลำบากตรงนี้แหละ ที่ไหนวะเฮ้ยปั๊มน้ำมันข้างหน้า
เออขอผ่าขอผ่าได้เปล่าวะ
ต้องใส่หมวกแก๊ปนะ
เปิดหมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
อ่า แล้วทุกคนเอาแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยค้าแข้งให้กับเชลซีทุกคนดูดิปั่นจักรยาน
<laughs>
<laughs> เออปะ
เออผ่านะ
รุดเยอะ
ลองผ่า
รุดเยอะเดี๋ยวมันเบื่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่วิ่งได้โชว์ ตรงนี้เปล่าเฮ้ย เอา
<giggles>
เอาใครขับ
มึงขับอยู่เหี้ย
เอาทำไมอ๋อเฮียติดละ ไอ้เหี้ยกูก็ แม่งไม่ติดสักทีไอ้เหี้ย
เอ้ยเสียงยิงข้างหน้า
มาเสียงรถตกไอ้เหี้ยรถตก
นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วรถรถรถ จอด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 
ไอ้เหี้ยแม่งไปหากระบะก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยบนเขาอีก
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยโดนขาไอ้เหี้ยโดนขาหนึ่ง
โอ้ไม่ได้เล่นนานกูเออ
โดนขาหนึ่งนัด
ไม่ได้เล่นนานกูเออ
เหี้ยบอดเปล่าวะ
น่าจะ อุ้ยอุ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีตัวแจมมีตัวแจม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งไม่รู้อะ เว้นหนึ่งผลงานแล้วหนึ่งผลงานแล้ว
เสียเสียเสียกู กูโดนโดนลอยอยู่
เฮ้ยบนบนเขาอีกหนึ่ง
มันโดดสู้มันโดดสู้
ว้าว
กูหนีดีกว่าไอ้เหี้ยกูโหกูไม่เอื้อวะ
กูละหนึ่งนัดไอ้
ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งแฟนกูก่อนเพื่อนเลยอุ้ยอุ้ยไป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 
นี่มันคาหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บกูเจ็บมาก
เหี้ยมันมันคาสวนกู ไม่โดนไม่โดน
กูโดนไอ้เหี้ย
ทำมาสมาธิมันนะเฮียเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหเสียงฉี่
แม่งโดนมันเซลเกือบตาย
ไอ้เหี้ยมันซาไนอะปืนระยะกลางไอ้เหี้ย
กู ดี เอ็ม อาร์ เคาะตั้งนานไม่ตายสักตัว
บนนี้ก่อนไหมบนนี้ก่อน ไม่เคาะกูสองนัดสวนกูตายไอ้เหี้ยเกือบเฮ้ย เฮ้ย โอ้ airdrop
ตรงที่เรามา
เฮ้ย airdrop อยู่ใกล้อยู่นะ
เนี่ย
มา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  โดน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 พี่
มึงก็ให้กูแดก
แบกตอนขึ้นรถก็ได้ครับน้อง พี่พี่หิวของว่ะ มึงว่ารอดไหม
กูเตรียมสู่วาฮาร่าแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้โห
เออเตรียมงกนะเตรียมงก
มีอันเดียวนะ
<laughs> มีอยู่สองอันนึงมั้งนี่เดียว
เอ้ยเอ้ยรถรถ
ลงเครื่องบินลงเครื่องบิน รถธรรมชาติ พี่ ไอสัตว์เกือบเลี้ยวชน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เออหลอดล้อ
โอ้ล่ะล่า
หินจังเลยเหมือนเหมือนเอ้ยเฟียสเฟียสชุด
กูมีปืนต่อต้านรถถังไอ้พี่มีปืน
เฟียสเฟียสชุดชุดพังชุดพังเราชุดพัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูมีก่อสาม
ชุดพังมันใส่ซ้อนได้เฮีย
ใช่เหรอ
เออ
ไหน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 
กล่องนั้นนะกล่องกู mark เลยกล่องเหลือง
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยเฮ้ยอยากได้กระสุนเจ็ดได้ปะ
มีมีมีอยู่มีอยู่ นี่นี่นี่กดศูนย์เจ็ดอยู่นี่
เพิ่งนั้นเพิ่งนั้นกูทิ้งกระสุนเขียวก่อน
มันมาแล้ว
กูอาชีพแม่งกูปลดล็อกเลย พี่มึงครับ ตอนนี้ เรื่องของแต่งเดี๋ยวกูได้ปืนกล ปืนกลเหรอวะไม่ใช่ปืนต่อต้านรถถัง เออปืนกลปืนกลปืนกลหนักไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์นี่สัตว์หลอกกูเหรอ
ไอ้เหี้ยปืน
กดตีไอ้เหี้ยนี่กดตี
เอามึงจะแคมป์เหรอ
เก็บของอยู่ กระเป๋าสามมียัง
มีแล้วมีแล้ว
โอเคสวยสวย ป่ะปะ
จะเหลือเลย
ไอ้เหี้ยแรกกูเห็นดำๆอยู่กู ขี่มันแทรกเลย
เออ มึงไม่สนแล้วนะมึงเหยียบ
อ้าว เฮ้ยอุ้ยหาที่หลบเลยหาที่หลบเลยเรามีชุดพราง
ตรงนี้ไหม
เออนี่แหละเราเราเดินไปฝั่งนู้นนะ
สีสีเขียวพอดีสีเขียวพอดี
เออเขียวสดกำลังเหมือนขี้ม้าเลย
ไอ้เหี้ย
เราต้องเดินต่ำเราเดินต่ำกัดต่ำ
กัดกัดยาว มีแต่ปืนระยะกลางนะพี่
เอา กูไอ้เหี้ยกูคิดซูเปอร์วียังไม่บ่นเลยนะ ไอ้เหี้ยถ้ามีเก็บเสียงนี่นะ perfect
เออว่ะ
แม่งคนละชุดเลยอ่ะโห
เดี๋ยวพี่มีปืนยิงรถถังอยู่ครับน้องไม่ต้องกลัว
หนอนดินสองตัวมึงระวัง
นอนมาแหว อย่าเช็ดไว้ นักเอียด เฮ้ยโอ้ย ในบ้านเปล่าอ่ะ
เออมันอยู่ในบ้านกัน มึงไม่รู้ซะแล้วว่าแถวนี้มันอันตรายกว่าในบ้าน
<laughs> มีหนอนนะ ไอ้พี่มึงวิ่งมาแห้ง นี่ ไอ้พวกเปิดกราฟิกสูงๆอะมองกูไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วใครใครเปิดสูงวะไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยกูยังไม่เปิดสูงเลย เปลืองไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
เปลืองเปลืองแรมกู
อีต้องเปิดซ้อนไหลหน้า
แรมไม่ยิ่งแพงอยู่
ดูปืนกูดิ ไอ้เหี้ยนี่บาเหล่
เฮ้ยร้อยนัดร้อยนัด
ดูติดตรงขาทางขวากูดิ กูมีนี่อยู่ดูตรงมือกูดิ
เอ้ยเอ้ยมันบีปะ เฮ้ยเอ้ย
แม่
ชุบชุบ
เฮ้ยใครชักแม็ก
ไม่ได้ชัก
หรือว่ากูถือปืนไม่เฉยวะ
ไอ้กูเบื่อวะ แม่งทหารพรานสองตัวไอ้เหี้ย
ระวังโดนเขาล่านะ
เฮ้ยเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
ฝั่งนู้นแหละผ่านหน้ากูไปฝั่งนู้นเลย
โอเค อย่าดูแม่ง เรื่องมาดีกว่าการหนอนนะ
ไอ้เหี้ยเป็นวิ่งมาได้สองตัวตายคู่แล้วกูจะหามา
ไม่รู้มันไม่รู้มันน่าจะเออไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างหน้านักรบมังกร หรือเปล่า
ไหน
ไอ้เหี้ยกระดาษเหรอวะ
เอเจอร์
ไอ้เศษกระดาษหล่น แล้วมันจะปิวมาหล่นทำที่อะไรวะ หรือเปล่าวะหรือว่านักรบมังกรข้างหน้าวะไม่รู้ก็ดูดูก่อน
กูเปลี่ยนปืนแล้วไอ้เหี้ยคิดว่าวีแล้ว
ยังไม่รู้กูร้อยนัดแล้วอ่ะ อุ้ยสไนด์ อุ้ย
โอ้โหมึงดู airdrop ฝั่งนู้นดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มันจะเอาเหี้ยอะไรอีก
ไม่รูปหน่อย ไม่รูปหน่อยเออ
มึงก็ตายอ่ะดิ ไอ้อันนั้นอันนั้นที่ว่าถือว่าโชคดีนะพี่
ก็มันอยู่ฝั่งนู้นกันไงมีแต่อุ้ยเอ้ยรถมารถมา
พีพีรีบมาลงที่ เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยินใกล้ๆ เออ
เดินเราไม่ระวังระวังงูฉกนะ
งูตัวนี้แม่งถือปืนกลหนักอะไอ้เหี้ยเราว่า
เอ๊ะมันจอดมันจอด
เอาตัวหน้ามีรถตรงหน้าตรงหน้านู้นรถข้างหน้า
นั่นแหละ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  ตรงที่มันจอด หาหาหา มีตัวอยู่บ้านขวา
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงมึงเหรอ
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ มันเห็นไอ้เหี้ยมันเห็นหนอน
เลยก็ปิดต่ำ เอาเอา
เบื่อเด็กเซนดี้อย่างพวกมึงจริงๆ
ไอ้ดับเครื่องชนเลยไหมดับเครื่องชนวิ่งเลยไหม
กูหาคนอยู่แป๊บนึงไม่เห็น
ไปแล้ว อาที่กระสุนอยู่ทางขวา
เจอแล้วเจอแล้ว นี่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 เจอแล้ว ตาย
สวย ไอ้เหี้ยไอ้พวกเปิดก็ปิดต่ำของกูเลย
เออ
ใครบอกให้เปิดต่ำวะ
มีผลงานละกูไม่ผิดละ
สะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกูลุกขึ้นยืนเลย นั่นรถเราเหรอไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถมันรถมันดูรถเราไหลลงมา
รถใคร นี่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 
อันนี้นี่ถูกแล้ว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 รถเราไหลที
มาเหลืองมา มาเหลืองมาเหลืองมีคน
โอเค
จอนจอห์นวิกรีบไปไหนจอห์นวิก
เฮ้ยคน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 ตรงรถตรงรถตรงคนวิ่งมาวิ่งผ่าน ลงระวัง
มันจะขึ้นรถเปล่ามันขึ้นรถเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้กูวิ่งกูวิ่งไปหา ขึ้นเขายังวะ เฮ้ยใครวะ ตัด
อย่าทักไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันชะเง้อหน้ามามอง
เอาไงดีพี่
เออ ต้องสับตีนแตกไปหาแนวกำบังอะ
โอ้โหข้างหน้ามีโมอีก
สโมกกูไม่มีอะนะ
ว่าถึงต้นไม้วะ
ไอ้สโมก
วงถึงต้นไม้วะ
วงวงวงเออเออวงอยู่ต้นไม้
ได้หลบได้หลบอยู่ได้หลบ
เฮ้ยมีคนใส่ชุดพรางคนใส่ชุดพราง
โอเคโอเค กูถอย เออมันขึ้นรถหนึ่งขึ้นรถหนึ่ง มึงไม่รู้ซะแล้วมัจจุราชตัวนี้เห็นแล้ว <laughs> ปืนกลนี้ก็มองไม่เห็นกระสุนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟียเฟียเฟีย <laughs> หนอนดินพ่อมึง
มันเห็น ดีฮะ ไอ้สัตว์
โอ้ ย
กูกำลังแฮกแม็กอยู่เลย
ไอ้เหี้ยไปเอากูก่อนเลย
ยังถ้ากูได้สัตว์ไหนนะกูได้ไหลไปหลายตัวนะ
เออ ไอ้กูเบื่อดักคุณนอพี่ผาย ไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยปืนกลกูไม่เห็นกระสุนเลย
แม่งปรึดปรึด คือเสียงยิงคือเนี่ย
กูมองไม่เห็นกระสุนเลย
ไอ้เหี้ยปืนมึงตรงอยู่นะต้องนอนยิง
ไอ้เหี้ยแม่งลำกล้องยาวสักเปล่าไอ้
ไม่ดูถูกไม่ได้นะปืนมึงอะ
โอ้ยกู
ไอ้เหี้ย
ยี่สิบสามนาทีไปแล้ว